เอาละยังไงลิเวอร์พูลระบุว่ามอร์แกนโรเจอร์เป็นเป้าหมายสำคัญในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอาร์เซนอลแมนซิตี้และก็แมนยูไปล่าลายเซ็นของเขาให้จงได้ เอาละยังไงลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสะดุ้งโหยงเป๊ปสาดวาทะเด็ดหลังแมนซิตี้ชนะเอฟเวอร์ตันผงาดท็อปโฟร์ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อบทพิสูจน์ระบบลีกเฟส ยู ซี แอล เสียงบ่นจากลิเวอร์พูลกับความจริงที่ปรากฏในรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์เท่าไหร่นักลิเวอร์พูลเตรียมที่จะปล่อยนูเยสออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยมอร์แกนโรเจอร์นะครับกองหน้าดาวรุ่งของแอสตันวิลล่ากำลังเป็นที่จับตามองจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่มีความสนใจอย่างจริงจังในการที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยโรเจอร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ ได้รับการยกย่องมาจากทางด้านของผลงาน ที่โดดเด่นในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะการแสดงความสามารถในการเลี้ยงบอลความเร็วและก็การสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมซึ่งก็ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปรวมไปถึงลิเวอร์พูลที่มองว่าเขาเองนั้นเป็นคนนักเตะที่สามารถจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีมในครั้งนี้ได้นั่นเองนะ โดยอย่างไรก็ตามทางด้านของทางฝั่งแอสตันวิลล่าเองนั้นก็ได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยโรเจอร์ออกจากทางทีมช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมาและคาดการณ์กันว่า ในซัมเมอร์นี้พวกเขาจะตั้งราคาขายที่สูงไว้เพื่อจะป้องกันการย้ายทีมนักเตะที่มีศักยภาพสูงกว่านี้สำหรับนักเตะลิเวอร์พูลพวกเขาเองนั้นกำลังมองหานักเตะที่สามารถจะเพิ่มความหลากหลาย ในกองหน้าหรือว่าปีกที่เรียกว่าสามารถที่จะสร้างความแตกต่างในเกมรุกในครั้งนี้ได้ โดยหากการเจรจาเป็นไปอย่างราบรื่นและอาร์เซนอลวิลล่ายอมปล่อยตัวโรเจอร์ช่วงซัมเมอร์นี้การย้ายทีมของเขาอาจจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลในการแข่งขันในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ก็เป็นได้ หากยังไงลิเวอร์พูลอาร์เซนอลมีสะดุ้งโหยงเมื่อเป๊ปสาดวาทะเด็ดทันทีหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเอเวอร์ตันผงาดท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกนะโดยกันนี้ทางด้านของเป๊ปกาเดียราผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบสาม ที่ออกไปชนะเอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ จากการทำประตูของนิโก้เอียโอไรลี่นาทีที่ แปดสิบสี่ และก็มัชเทโอโควาซิสนาทีที่ เก้าสิบ บวก สอง ในครั้งนี้ โดยทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด ห้าสิบแปด แต้มขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ แล้วโดยยังคงลุ้นตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอย่างดุเดือดในช่วงห้านัดสุดท้ายส่วนเอเวอร์ตันนั้นมีทั้งหมด สามสิบแปด แต้มเท่าเดิมยังคงรั้งอันดับที่ สิบสาม ต่อไปในครั้งนี้ หลังจบเกมเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็ได้พูดถึงชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำให้เขากลับมาอยู่ในท็อปโฟร์กันอีกครั้งแต่ก็ยังไม่วายนะผมในการพาดพิงถึงทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลและก็ทางด้านของทางฝั่งอาร์เซนอลสองทีมคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้เรือใบสีฟ้าเองนั้นก็หมดลุ้นไปแล้วในครั้งนี้ โดยกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวบอกว่าผมว่านี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากเรายังคงมีอีกห้านัดและก็ด้วยโมเมนต์ที่เอเวอร์ตันทำได้หลังจากที่บุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อพิจารณาว่าลิเวอร์พูลนั้นกับด้านของอาร์เซนอลนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะที่นี่ได้มันจึงสำคัญอย่างยิ่งในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยผมเองก็พยายามจะบอกกับนักเตะและการคว้าโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศนี้และก็ในลีกนี้การได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็เพียงพอแล้วและการคิดว่านั่นไม่เพียงพอสำหรับเรานั้นถือว่ามันดูโอหังมากเกินไปหน่อยนะ ทั้งนี้เกมเยือนเอเวอร์ตันของฝั่งลิเวอร์พูลเสมอกันไป สองต่อสอง ขณะที่ทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป หนึ่งต่อหนึ่ง แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บุกมาชนะได้ถึงถิ่นโกยสันพาร์คไปถึง สองต่อศูนย์ นัดเมื่อวานนี้ อะไรยังไงระบบลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถูกวิจารณ์ว่าไม่มีความยุติธรรมหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงต้องเจอกับเปแอสเชตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแต่เมื่อมอง สี่ ทีมรอบรองนั้นกลับพบว่าความสม่ำเสมอที่เกิดขึ้นในลีกเฟสนั้นยังคงมีน้ำหนักอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะโดยกันนี้เสียงบ่นของลิเวอร์พูลอาจจะสะท้อนนะผมถึงความเจ็บปวดนะฮะหลัง ตกรอบในเร็วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งระบบลีกเฟสรูปแบบใหม่ที่ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องความที่เป็นยุติธรรมกำลังค่อยๆเผยให้เห็นได้ว่าทีมที่มีความสม่ำเสมอยังคงได้รับรางวัลในระยะยาวโดยก่อนหน้านี้แฟนหงแดงตั้งคำถามบอกว่าจบอันดับที่หนึ่งแล้วในครั้งนี้จะได้อะไรหลังจากที่ลิเวอร์พูลทำผลงานยอดเยี่ยมในรอบลีกเฟสแต่กลับต้องจับฉลากไปเจอกับของแข็งอย่างทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งจบอันดับต่ำกว่าและก็นำมาเป็นซึ่งข้อครหาเรื่องความไม่เป็นธรรมของระบบใหม่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากรอบรองชนะเลิศ ยู ซี แอล ในฤดูกาลนี้กลับพบว่า สาม ใน สี่ ทีมที่หลุดเข้ารอบนั้นก็จะเป็นบาร์เซโลนา อาร์เซนอล อินเตอร์มิลานล้วนแล้วจบใน สี่ อันดับแรกของลีกเฟสขณะที่ เปแอสเช เองก็เข้ารอบฐานะทีมที่ล้มจ่าฝูงได้ด้วยฟอร์มสุดแกร่งในครั้งนี้โดยเทรนด์นี้ไม่ได้เกิดเฉพาะใน ยู ซี แอล เท่านั้นยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ก็เช่นเดียวกัน แอตเลติกบิลเบา แมนยู และก็สเปอร์ต่างจบลีกเฟสตำแหน่งท็อปโฟร์และก็กรุยทางเข้าสู่รอบรองได้สำเร็จขณะที่อีกหนึ่งทีมอย่างโบโดกริมก็พลิกล็อกเคียร์ราซิโอในศึกแชมป์ลีกเฟสร่วงด้วยการโดนจุดโทษในครั้งนี้ โดยในคอนเฟอเรนซ์ลีกเองทีมอย่างเชลซีอันดับหนึ่งและก็ฟิออเรนติน่าอันดับสามก็ยังคงยืนระยะมาถึงรอบรองได้โดยได้อย่างแข็งแกร่งนะฮะแม้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์จากหน้าของเบติสและก็ยอร์กาเดนที่ล้มทีมอันดับสูงกว่าในรอบรองก่อนหน้านี้มาได้ก็ตามทีทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นแล้วว่าระบบลีกเฟสไม่ได้ไร้น้ำหนักอย่างที่หลายคนเคยวิจารณ์ในครั้งนี้ตรงกันข้ามเองด้วยซ้ำไปมาทำให้รางวัลกับทีมรักษามาตรฐานตลอดเส้นทางในครั้งนี้แม้ว่ามันจะเป็นการจัดสลากยังคงมีความไม่แน่นอนอ่าอ่าแน่นอนแทรกอยู่ในครั้งนี้ก็ตามทีนะ ฟุตบอลก็คือกีฬาที่โหดร้ายของ ผลลัพธ์แต่ก็เป็นเวทีที่ให้โอกาสกับทีมที่พร้อมในทุกด้านอย่างแท้จริงและบางครั้งเสียงบ่นก็อาจจะเป็นเพียงแค่เสียงสะท้อนจากความคาดหวังที่ไม่สมหวังในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะ อะไรยังไงลิเวอร์พูลเล็งปล่อยตัวดาร์วิน นูนเญซออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังก็มีหลายทีมให้ความสนใจในการดึงตัวเขาไปร่วมทัพในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในลีกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล็งแต่ปล่อยตัวนะครับผมดาร์วิน นูนเญซกองหน้าตัวเก่งของทีมออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่มีหลายทีมให้ความสนใจในการที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพในเวลานี้นะอย่างไรก็ตามที่ผ่านมานูเยสเคยตกเป็นข่าวว่าได้รับข้อเสนอจากคณะของฝั่งซาอุดิอาระเบียในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ทว่าทีมงานของแดนลิเวอร์พูลเองนั้นตัดสินใจไม่ปล่อยตัวเขาออกจากทางทีมในเวลานั้นเพราะว่าต้องการใช้งานหลังมีผู้เล่นบาดเจ็บจำนวนมากที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยอย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านของนูเยสได้ลงสนามทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น สี่สิบสอง นัดยิงไป เจ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์โดยหลังจากที่ตกเป็นข่าวดังกล่าวนั้นฟอร์มของนูเยสก็ยังไม่ดีขึ้นจนทำให้อาร์เน่ สล็อตกุนซือของทีมออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยบอกว่ารู้สึกไม่พอใจในความทุ่มเทของดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมารายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงยืนยันแผนเดิมเตรียมที่จะปล่อยตัวดาร์วิน นูนเญซศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยออกจากทางทีมช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยกล่าวบอกว่าแผนการชัดเจนตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วและมันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงดาร์วิน นูนเญซคาดหมายว่าจะได้ย้ายออกจากทางฝั่งลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้โดยภายหลังจากที่สโมสรปัดข้อเสนอจากอัลนาเซอร์เมื่อเดือนมกราคมออปชั่นทั้งหมดจะถูกนำมาพิจารณากันอีกครั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าดาร์วินก็เปิดกว้างนะฮะสำหรับบทใหม่ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ อะไรยังไงมาสโคซิสเก้ตัวแทนของเจเกนครอฟยืนยันแล้วว่าอดีตนายใหญ่ลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับบทบาทของเขาที่เรดบูลแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดกับทางด้านของทีมชาติบราซิลในครั้งนี้ก็ตามที โดยคล็อปเองได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูลเมื่อต้นปีนี้ ซึ่งถือเป็นงานแรกของเขาตั้งแต่ออกจากคณะของฝั่งลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ช่วงไม่กี่เดือนก่อนที่ผ่านมาคล็อปตกเป็นข่าวกับงานต่างๆมากมายรวมไปถึงกับทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดเพราะว่าคาร์โล อันเชลอตติทำผลงานได้ไม่ดี และก็มีโอกาสที่จะถูกปล่อยก่อนจะหมดสัญญาในครั้งนี้ด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดทางโค้ชซิสเก้ตัวแทนของคล็อปเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสกายเยอรมนีเกี่ยวกับคล็อปนะฮะ และก็การที่เขาไม่ได้สนใจที่จะออกจากบทบาทปัจจุบันของเขาด้วยซ้ำไป โดยเจเกนคล็อปเนี่ยมีความสุขกับบทบาทใหม่ของเขา ฐานะหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูลเขามีสมาชิกอย่างเต็มที่ และก็มีความสุขกับที่นั่นในครั้งนี้เป็นอย่างมาก และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ